สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เมื่อถังซานจับมือเหมยกงจือและวาดส่วนโค้งนั้น ราชาปีศาจนกยูงก็รู้ถึงตัวตนของถังซาน ผู้ส่งสารของเทพสมุทรแบบไหนกันบางทีเขาอาจจะเป็นผู้ส่งสารหรือผู้สื่อสารของเทพสมุทรจริงๆ แต่เขาก็คือซูร่าด้วย ใช่ ซูร่ายังไม่ตาย และทักษะเวทมนต์นั้นไม่สามารถที่จะปลอมแปลงได้ ไม่ว่ารูปร่างหน้าตาและสีผมของเขาจะเปลี่ยนไปอย่างไร ภาพที่เขาจับมือกับเหมยกงจือและว่าส่วนโค้งนั้น ช่างคุ้นเคยกันดี นี่คือวิธีที่พวกเขาเอาชนะและกลายเป็นแชมป์ของการแข่งขัน ในขณะนี้วิธีการของพวกเขาคือการรวมพลังของอาวุธระดับพระเจ้าอันทรงพลังที่ไม่รู้จักเข้ากับทักษะเวทมนต์เพื่อที่พวกเขาจะสามารถต้านทานสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวได้ ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ไม่รู้เลย เขานึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าการโจมตีจะส่งผลร้ายแรงอะไรตามมาอย่างแน่นอน ในเวลานี้เมืองเคเรทั้งเมืองเดือดพล่าน เมื่อภัยพิบัติจากสวรรค์และโลกพังทลายลง แม้แต่เมืองเคเรก็สะท้อนเป็นสีทอง พวกมันทั้งหมดถูกปราบปรามด้วยพลังสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวและลดลงตามลำดับ แสงสีทองบนท้องฟ้าค่อยๆบรรจบกันและกระจายออกไปอย่างช้าๆ แต่แม้ว่าสายฟ้าสีทองจะหายไปแต่แสงแดดที่ปรากฏขึ้นอีกครั้งบนท้องฟ้าก็ดูซีดและสลัวเล็กน้อย ช่างเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆ ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ลอยอยู่กลางอากาศรู้สึกมึนงงเล็กน้อยในเวลานี้ นั่นเป็นหายนะภัยพิบัติสายฟ้าจริงๆงั้นเหรอ เขาเอาแต่ถามคำถามนี้กับตัวเองซ้ำๆในใจ พลังสายฟ้าจะมีพลังมากขนาดนี้ ในอดีตนี่เป็นสิ่งที่เขาไม่กล้าจินตนาการเลย แต่ทว่าทุกอย่างอยู่ตรงหน้าเขาแล้วและนี่คือความจริง การเตรียมการทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะไม่มีผล เพราะภัยพิบัติสายฟ้าที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถรับรู้ได้เลย แสงสีเงินสว่างวาบและราชาปีศาจนกยูงก็ถูกส่งตัวมายังสถานที่ที่เหมยกงเจอผ่านภัยพิบัติสายฟ้า เกาะนี้หายไปหมดแล้วและเพียงคลื่นน้ำที่ไม่มีวันที่สิ้นสุดเกาะแห่งหนึ่งเพิ่งหายไป และร่างของเหมยกงจือและถังซานก็หายไปด้วย พวกเขาถูกสายฟ้ากวาดล้างไปหรือไม่ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแผนการทั้งหมดของเขาที่มีมาอยู่หลายปีจะไม่จบลงงั้นเหรอท้ายที่สุดปัญหาจะกลับกลายเป็นกระบวนการผ่านความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าของเหมยกงเจอปัญหานี้ซึ่งแต่เดิมดูเหมือนจะไม่มีปัญหาเลยกลับกลายเป็นข้อบกพร่องที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้เมื่อต้องเผชิญกับภัยพิบัติสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง และมันเป็นถึงระดับ8ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติที่เขาจะไม่รอดจากภัยพิบัติสายฟ้าแต่นี่เป็นเรื่องยากมากสำหรับราชาปีศาจนกยูงที่จะยอมรับ ทันใดนั้นผิวน้ำก็พุ่งสูงขึ้นและมีศีรษะโผล่ออกมา ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ตกใจ และเมื่อเขามองใกล้ๆเขาเห็นว่ามันเป็นหัวที่มีผมสีดำที่เปียกโชกอยู่ในน้ำทะเลและกระจัดกระจายไปบ้างจากนั้นเขาก็เห็นว่าเจ้าของสีดำสะบัดผมยาวและเผยเห็นใบหน้าที่สวยงาม ในเวลานี้ใบหน้าของเหมยกงจือก็ซีดลงและดวงตาของเธอก็เริ่มหมองคล้ำจากนั้นก็มีอีกร่างหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำตามการดึงของเธอและดูเหมือนว่าสิ่งนั้นจะเหมือนถ่านมากกว่าผมของเขาได้หายไปหมดแล้วและแม้แต่ศีรษะแม้แต่ร่างกายก็ถูกเผาไหม้เป็นสีดำและไม่รู้ว่าเขาตายแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ เสี่ยวเหมยราชาปีศาจนกยูงตะโกนออกไปพุ่งลงไปในน้ำทะเลโดยตรงและอุ้มเหมยกงจือที่เหนื่อยล้า ริมฝีปากของเหมยกงจือขยับและเธอพูดด้วยความยากลำบากว่า ช่วยเขาช่วยเขาด้วยหลังจากพูดคำคำนี้แล้วเธอก็เอียงศีรษะและหมดสติไป ราชาปีศาจนกยูงจับมือเหมยกงจือด้วยมือข้างหนึ่งและคว้าตัวของสิ่งที่ดูเหมือนถ่านไว้ด้วยมืออีกข้างหนึ่ง แม้ว่าเหมยกงจือจะมีอาการที่บาดเจ็บมากแต่เธอก็ยังจับคนคนนั้นไว้แน่น ราชาปีศาจนกยูงรู้สึกได้ถึงสภาพของเหมยกงจือในเวลานี้เธอไม่น่าจะมีปัญหาใหญ่อะไรเธอแค่สูญเสียความแข็งแกร่งทางสายเลือดและจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเธอยังสมบูรณ์อยู่แต่ทว่าร่างของชายคนนั้นที่เป็นสีดำ นั้นยากที่จะบอกได้จริงๆว่าเขาสบายดีหรือไม่ ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ปลดปล่อยพลังแห่งอวกาศด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขาห่อหุ้มร่างทั้งสองไว้และหายไปจากอากาศ ผิวน้ำทะเลที่ได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว1 ชั่วโมงต่อมาร่างใหญ่ทั้งร่างโผล่ขึ้นมาจากทะเลอย่างเงียบๆในบริเวณทะเลซึ่งภัยพิบัติสายฟ้าเคยเกิดขึ้นมาก่อน พวกเขาทั้งหมดมีรัศมีที่ทรงพลังมากแต่ในขณะนี้ดวงตาของพวกเขาร้อนเปล่งแสงอันน่าสะพรึงกลัวเหมยกงจืออยู่ในอาการบาดเจ็บสาหัสเธอกำลังฝันดูเหมือนว่าเธอจะเห็นภาพมากมายและภาพเหล่านั้นก็ชัดเจนมาก เธอเห็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดมากมายและเธอยังเห็นวงกลมรัศมีหลากสีสัน รอบๆใครบางคนด้วย อะไรนะดูเหมือนมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นทำให้เธอลุกขึ้นนั่งทันที เธอหายใจหอบและพบว่าตัวเองอยู่ในห้อง นี่เป็นฝันร้ายหรือไม่เหมยกงจือนั่งตัวตรง ดวงตาของเธอหมองคล้ำเล็กน้อยและเธอยังไม่หายจากอาการตื่นตระหนกครั้งก่อน เธอฝันเห็นอะไร เธอครุ่นคิด แต่เธอพบว่าเธอจำอะไรไม่ได้เลยในความฝัน ไม่ นั่นไม่ถูกต้อง ข้าอยู่ในห้องของตัวเองใช่ไหม และข้าได้ผ่านภัยพิบัติสายฟ้าแล้วหรือยัง ใช่ ใช่แล้วข้ากำลังเผชิญกับภัยพิบัติสายฟ้า และข้าก็กลายเป็นพระเจ้า หลังจากเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้า ความคิดของเธอเริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อยและในช่วงเวลาต่อมา เธอก็ลุกจากเตียงของเธอ เธอสัมผัสได้ถึงความแตกต่างในตัวเองอย่างชัดเจน ทันทีที่เธอลงมือทำ รัศมีสีเงินก็ปรากฏขึ้นรอบๆตัวของเธอ จิตสำนึกของเธอค่อยๆฟื้นคืนและกระบวนการทั้งหมดในการเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้าเริ่มปรากฏในจิตใจของเหมยกงเจอตลอดเวลา เธอนึกถึงช่วงเวลาสุดท้าย นึกถึงฉากที่เขามาข้างหลังเธอและเผชิญกับความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าสวรรค์และโลกร่วมกับเธอ เจตนาของดาบอสูราได้ผลักดันวงกลมลึกลับแห่งสวรรค์เพื่อบังคับแก้ไขพลังของภัยพิบัติสายฟ้าครั้งสุดท้าย ร่างของพวกเขาทั้งหมดได้รับการพัฒนาจากภัยพิบัติสายฟ้า ในฐานะเป้าหมายหลักของความทุกข์ยากสายฟ้า เธอต้องทนทุกข์ทรมานจากสายฟ้าส่วนใหญ่อันที่จริง ดาบเทพอาซูราเป็นผู้ที่ทนต่อภัยพิบัติสายฟ้า แสงดาบของดาบอาซูราถูกรวมเข้ากับร่างกายของเธออย่างสมบูรณ์และในขณะนั้น มันปกป้องร่างกายของเธออย่างสมบูรณ์ แต่ถังซานที่อยู่ข้างหลังเธอไม่ได้โชคดีมากนัก ท้ายสุดแล้วดาบเทพอสูราไม่ได้อยู่ที่นี่ในรูปแบบที่แท้จริง และทั้งแสงดาบและเจตนาของดาบก็มีจำกัด แม้ว่ามันจะทนทานต่อพลังส่วนใหญ่ของความทุกข์ยากจากสายฟ้าได้ก็ตาม พลังยังคงตกโดยตรงมันตกใส่ถังซาน ปล่อยให้ถังซานรับมันเก่าในหนึ่ง ถังซานได้เริ่มที่จะแบกรับมัน เพื่อแบ่งปันพลังทำลายล้างของภัยพิบัติสายฟ้า พวกเขาทั้งสองถูกโยนลงทะเลและไม่ทราบชะตากรรมชีวิตและความตายของถังซาน เหมยกงจือใช้กำลังสุดท้ายของเธอเพื่อดึงเขาออกจากทะเล ซึ่งถูกเผาไหม้ด้วยภัยพิบัติสายฟ้าจากนั้น เธอก็หมดสติไป ไม่ เขาจะต้องไม่ตาย เสี่ยวเหมยตื่นแล้วงั้นเหรอเยี่ยมมาก แม่กลัวแทบตายจริงๆทันใดนั้น ก็มีเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นครู่ต่อมา เหมยกงจือก็ตกอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่น เหมยกงจือเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าของแม่ของเธอ ซึ่งยังคงเปื้อนไปด้วยน้ำตาในขณะนี้ เธอก็มีน้ำตาไหลและกอดตัวเองแน่น แน่นอนว่าเขาต้องบอกแม่ของเธอว่าเหมยกงเจอไปเอาชนะความยากลำบากภัยพิบัติสายฟ้า ราชาปีศาจนกยุงยืนยันเป็นการส่วนตัวกับชูฉินว่ามันจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเหมยกงเจอที่จะเอาชนะความยากลำบากภัยพิบัติสายฟ้า และเขาจะดูแลเหมยกงเจอเป็นส่วนตัว ชูฉินก็กำลังรอการกลับมาที่บ้านของเหมยกงเจอ เหมยกงเจอคว้าดับเบิลแชมป์ในความเห็นของชูฉินไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับลูกสาวของเธอที่จะเอาชนะภัยพิบัติสายฟ้าแต่ทว่าเมื่อเธอเห็นเมฆภัยพิบัติสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวบนทะเลอันห่างไกลในเมืองเคอรีเธอก็ตกใจมากในเวลานั้น พื้นที่ทะเลนั้นก็กลายเป็นสถานที่ต้องห้าม แม้แต่ผู้มีพลังอำนาจในระดับราชาปีศาจก็ยังไม่กล้าที่จะไปที่นั่น ทำได้เพียงรอบนชายหาดและกังวล เมื่อภัยพิบัติครั้งสุดท้ายของสวรรค์และโลกปรากฏขึ้นและทั้งทะเลก็สะท้อนออกมาเป็นสีทอง ชูฉินถึงกับสิ้นหวังในการรอดพ้นจากภัยพิบัติสายฟ้า แต่เธอเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งนี้ความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าที่เธอพบนั้นเหมือนกับหิ่งห้อยและดวงจันทร์เหตุใดความทุกข์ยากภัยพิบัติสายฟ้าของลูกสาวของเธอจึงน่ากลัวมากเป็นเพราะลูกสาวของเธอสืบทอดพลังสายเลือดระดับที่หนึ่งหรือไม่ชั่วขณะหนึ่งสมองของจูฉินมีช่องว่างอยู่แล้วและมีเพียงความเสียใจอย่างสุดซึ้งในใจของเธอลูกสาวของเธอก็คือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเธอหากมีอะไรเกิดขึ้นกับลูกสาวของเธอเธออาจจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ หลังจากที่ภัยพิบัติสายฟ้าหยุดลงชูฉินก็มองทะเลอย่างว่างเปล่าและทำให้เธอประหลาดใจ ใช้เวลาไม่นานนักที่ราชาปีศาจนกยูงปรากฏตัวต่อหน้าเธอพร้อมกับลูกสาวของเธอและร่างกายของชายคนหนึ่งที่เป็นสีดำสนิทเธอตรวจสอบและพบว่าลูกสาวของเธอไม่เป็นอะไรและรอดชีวิตจากภัยพิบัติสายฟ้าได้สำเร็จจากนั้นเธอก็มองดูสีหน้ายินดีของราชาปีศาจนกยูง เธอเปลี่ยนจากความโศกเศร้าครั้งใหญ่ไปสู่ความยินดีอย่างยิ่งแล้วเธอก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้ซูฉินอยู่ข้างๆลูกสาวของเธอโดยกลัวว่าอาจมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอท่านแม่เหมยกงเจอกอดแม่ของเธอแน่นร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเธอคือฉากที่น่าสะพรึงกลัวของลำแสงสีทองขนาดใหญ่สุดท้ายที่ตกลงมาจากท้องฟ้าราวกับว่ามันจะทำลายล้างทั้งโลกในขณะนั้นจิตใจที่แน่วแน่ของเธอเริ่มรู้สึกลังเลเล็กน้อยเธอจะรอดพ้นจากภัยพิบัติได้จริงหรือไม่เธอจะต้านทานพลังแห่งสวรรค์และโลกได้จริงๆงั้นเหรอแต่ทว่ามือที่กุมข้อมือของเธอนั้นมั่นคงเสมอและจากลมหายใจของเขาจากร่างกายของเขาก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้น เขาเป็นคนที่นำเธอไปสู่วงกลมลึกลับแห่งสวรรค์อีกครั้งและร่วมกับตัวของเขาเองเขาทนต่อผลกระทบของพลังอันน่าสะพรึงกลัวนั้น เขาเป็นยังไงบ้างเมื่อเธอถามคำถามนี้เสียงของเหมยกงจือก็สั่นเทามาก เจ้ากำลังพูดถึงถังซานงั้นเหรอเขายังคงหมดสติและยังไม่ตื่น ซูฉินพูดเบาๆเขายังไม่ตายใช่ไหมเหมยกงจือจับมือแม่แน่นแล้วถามด้วยความหวังในดวงตาคู่สวยของเธอ ใช่ เขายังไม่ตาย เราทุกคนคิดว่าเขาคงไม่รอด แต่เราไม่ได้คาดหวังว่าพลังชีวิตของเขาจะแข็งแกร่งมาก แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บภายในเช่นนั้น แต่มันก็ดูไม่ร้ายแรงเท่าที่ดูจากภายนอก ดีที่เขาไม่ตาย ดีที่ยังไม่ตายท่านแม่ เขาอยู่ไหนข้าอยากจะเจอเขา เหมยกงจือพูดอย่างกระตือรือร้น เขาอยู่ข้างๆพ่อของเจ้า ตอนนี้พ่อของเจ้ากำลังรักษาเขาด้วยสมุนไพรที่ดีที่สุดให้กับเขา แต่ทว่ามีบางอย่างผิดปกติกับรูปร่างหน้าตาของเขาในปัจจุบัน หากเจ้าต้องการพบเขา เจ้าต้องเตรียมจิตใจให้พร้อม เหมยกงจือพยักหน้าไม่ว่ายังไงก็ตาม ตราบใดที่เขายังคงมีชีวิตอยู่ เธอต้องยืนยันว่าเขายังคงมีชีวิตอยู่ในเวลานี้ เธอรู้สึกกังวลมากกว่าตอนที่เธอก้าวข้ามความทุกข์ยากเป็นร้อยเท่า ชูฉินรู้สึกถึงสภาพร่างกายของลูกสาวของเธอ และอดไม่ได้ที่จะแอบตกใจในเวลานี้ เหมยกงจือให้ความรู้สึกที่บริสุทธิ์และแปลกประหลาดแก่เธอ ราวกับว่าเหมยกงจือเองก็เป็นประตูสู่อวกาศ ขยับร่างกายของเธอ เธอรู้สึกถึงพื้นที่อันไร้ขอบเขต ชูฉินเคยได้ยินเกี่ยวกับความยากลำบากในการเอาชนะความยากลำบากภัยพิบัติแห่งสายฟ้าในครั้งนี้ จากราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ตอนนี้มีความมั่นใจอย่างยิ่งว่าจะไม่มีกองกำลังใดสามารถหยุดยั้งเหมยกงเจอจากการประสบความสำเร็จในฐานะผู้นำเผ่าพันธุ์ของปีศาจนกยูงได้ ในเวลานี้เหมยกงจือไม่ได้สนใจที่จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงหลังจากผ่านภัยพิบัติสายฟ้าของเธอ ภายใต้การนำของชูฉิน เธอรีบเดินออกจากประตูและมาที่ห้องถัดไป ทันทีที่เธอเปิดประตู เหมยกงจือก็ได้รู้สึกถึงกลิ่นไหม้ ใช่แล้ว ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างถูกไฟไหม้ เธอรีบเดินไปที่ข้างเตียงและเมื่อเธอเห็นรูปร่างหน้าตาของถังซาน น้ำตาของเธอก็ไหลออกมาทันที เขานอนอยู่บนเตียง ซึ่งดูเหมือนเป็นเพียงมนุษย์ แต่ร่างกายของเขาไหม้เกรียมโดยสิ้นเชิง ไม่ต้องพูดถึงเสื้อผ้าของเขาถูกทำให้เป็นเถ้าถ่านโดยสิ้นเชิงและแม้แต่ใบหน้าของเขาก็ค่อนข้างไม่ชัดเจน เขากลับกลายเป็นแบบนี้ทั้งหมดเพื่อเธอ ทั้งหมดเพื่อเธอใช่ไหม เมื่อเผชิญกับภัยพิบัติสายฟ้าอันทรงพลังครั้งสุดท้ายของสวรรค์และโลก ดาบเทพอสุราปกป้องร่างกายของเธอเป็นส่วนใหญ่ แต่ผลพวงของการระเบิดทั้งหมดก็ตกใส่ถังซาน น้ำตาไหลลงมาทีละหยด และร่างกายของเหมยกงจือก็สั่นสะท้าน เธอนั่งลงข้างๆถังซานมากขึ้น ยกมือขึ้น และแตะข้อมือของเขาเบาๆ เธอรู้สึกได้อย่างคลุมเครือว่าสายเลือดของเขาไหลเวียนอยู่จริงๆ และเขายังมีชีวิตอยู่แต่ทว่าวิธีที่เธอมองไปในเวลานี้ช่างน่าสงสารจริงๆ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ